เก็บของการเคลียร์หอพักเนี่ยเราก็จะต้องทำให้เรียบร้อยทุกอย่างเพื่อส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับเหมา
อ้อฝั่งนู้นมีคนจับยัง
นักเรียนเขาก็มีการบริหารจัดการกันม.5 เนี่ยก็จะเคลียร์ในเรื่องไฟฟ้าพัดลมปลั๊กสวิตช์ต่างๆหลอดไฟต่างๆที่ยังใช้ได้เนี่ยปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่แหละก็จะต้องมีการถอดเก็บห่อรักษาการกระแทกการแตก สวิตช์ปลั๊กต่างๆก็จะใส่กล่องเรียงเอาไว้
กำลังจะถอดพัดลมค่ะตอนแรกก็ต้องกดอันนี้ลงมาก่อนค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะเห็นว่าสายมันพันกันอยู่ก็ต้องเอาออกค่ะเอาสายที่พันกันอยู่ออกก็จะตัดไฟออก ไม่มีค่ะเพราะว่าสับคัทเอาท์ออก
อันนี้จะถอดปลั๊กไฟค่ะ ถอดที่เปิดไฟ
ส่วนม.4 ก็จะมีหน้าที่ในการเก็บมุ้งลวด การเก็บก็จะต้องมีการ mark เพราะว่ามุ้งลวดเนี่ยแต่ละบานเนี่ยจะไม่เท่ากัน นี่ห้องอะไรเหรอ 401 แล้วเราก็จะจดเอาไว้ยังไง อ๋อแล้วรู้ได้ยังไงว่าห้อง 401 อ๋ออยู่ข้างล่างนะ ส่วนม.6 ก็เป็นหน้าที่ดูแลเรื่องน้ำประปา พอน้องกลับหมดม.6 ก็จะมาเก็บเรื่องก๊อกน้ำมาปิดน้ำปิดระบบ แล้วก็ถอดก๊อกน้ำถอดอุปกรณ์ประปาเนี่ยเก็บเอาไว้เพื่อสำรองไว้ใช้ในอนาคต
เดี๋ยวจะไปตัดท่อค่ะ จะตัดเก็บไว้ค่ะ เพราะว่ายังใช้ได้อยู่ค่ะ
เก็บส่วนนี้ไว้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นข้อต่อค่ะ ถ้าใช้ไม่ได้แล้วขายจะได้ราคาดีค่ะ แต่ว่าถ้ายังใช้ได้ก็จะเก็บส่วน
ต่อกับต่อตรงค่ะ จะยังใช้ได้ต่อไปค่ะ
แกะตู้ ล็อกเกอร์ค่ะ
ไม่เองต้องหนีบตรงนี้
ต้องใช้ครีมก็เอาหมุนน็อตออกมาค่ะ